สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับวันนี้ก็ไม่ได้ทำการเกษตรนะวันนี้จะมาเปลี่ยนโช้คประตูบานสวิงนะ ก็อาการก็คือโช้คเสียนะน้ำมันรั่วนะ ก็อาการก็คือดีดกลับไวนะปกติแล้วเวลาเราเปิดแล้วเวลาเราปล่อยอ่ะมันจะมาช้านะโอ้นี่มันมาไวมากนะ นี่มันมาไวมากเลยนะ นี่มันมาไวมากนะมันดีดกลับมานะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยเวลาเราเปิดนะแล้วเวลาเราปิดนะ มันจะดีดกลับมาไวนะจนเรารู้สึกได้เลยว่ามันไวแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีน้ำมันรั่วนะเห็นไหม นี่น้ำมันรั่วนะนี่ที่เราเห็นนี่นะครับก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนโช้คประตูกัน อันดับแรกก็ ตรงยี่ห้อเนี่ยไม่ว่ายี่ห้อใดก็ช่างนะมันจะมี หกเหลี่ยมอยู่ในนี้นะมันจะมี น็อตหกเหลี่ยมอยู่ในนี้ให้เราไขออกนะตรงนี้ถ้าเขายิงรีเบสไว้อยู่แล้วแหละสองข้างนะให้เราเอาสว่านนะ เอาสว่านเจาะหัวรีเบสทิ้งไปหนึ่งข้างนะแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะแล้วเราจะเห็นน็อตนะ ก่อนทำการไขนะปิดประตูนะแล้วก็ล็อกไว้นะ ปิดประตูแล้วก็ล็อกไว้นะกันเวลามันหลุดนะกันเวลามันหลุดออกไปนะนี่มันจะไม่หลุดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไขมันเป็นประกับอยู่ตรงนี้นะโอ้ทำเนียนมันเรียนมาเลยนะนี่ครั้งแรกนะเดี๋ยวมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะก็ยังไม่เคยนะ ก็ต้องอยู่ข้างนอกหนึ่งคนนะ ถ้าจะให้ดีนะ เอาชัวร์ๆก็อยู่ข้างนอกหนึ่งคนแต่คนเดียวก็ทำได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไขน็อตหกเหลี่ยมออกมาตรงนี้แล้วก็ปลดล็อก ตัวนี้ออก แล้วก็ค่อยๆผลักประตูออกไปนะ โอเคโช้คเราซื้อมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาถอดก่อน ครับนี่เดี๋ยวเราไขตัวนี้ออกมาเลย โอเคครับนี่เราไขออกมาแล้วนะเราไขแล้วเราก็หยิบออกมาเลย ประตูก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะนี่ประตูก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราผลักออกไปข้างนอกเนี่ยประตูก็จะไปแล้วนะ ครับเนี่ยเราผลักแล้วเนี่ยเราผลักก็จะหลุดแล้วเนี่ย เพราะว่าประกับเราถอดออกไปแล้วนะถึงได้บอกว่าต้องมีคนอยู่ข้างนอกอีกคนนึงมันจะชัวร์มากเลยทำงานง่ายมากเลยโอเคเดี๋ยวเราก็ยกประตูออกไปเลย ง่ายๆมาครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาไอตัวโช้คตัวนี้ก่อนก็ใช้ ไขควงปากแบนนะแซะแซะตรงนี้ออกมานะนี่ โอ้ท้องมันเนี่ย โอ้โหนี่ เมื่อกี้ กระแทกไปนะหลุดไปแล้วนะนี่หลุดไปแล้วดูนี่น้ำมันทั้งนั้น น้ำมันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย มาเดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออกก็ไม่ได้ถอดยากนะนี่ ถอดน็อต ท้ายแล้วก็ถอดน็อตหน้า ก็ถอดน็อตหน้าก่อนนะเพราะน็อตหน้าเนี่ย มันแฝงอยู่นะนี่มันมีรางตัวนี้แฝงอยู่นะเราถอดน็อตหน้าก่อนส่วนน็อตท้ายอ่ะมันแค่มาชนตัวนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดนะเดี๋ยวเราถอดตัวหน้าก่อนยังไงมันก็ไม่หลุดนะ ครับเราก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะโช้คนะก็ถอดง่ายนะ แค่ใช้ไขควงปากแบนนะน็อตตรงนี้2ตัว ตัวท้าย2ตัวนะ มันนั่งอยู่บนนี้นะ เราถอดน็อตตัวนี้ก่อนแล้วก็ถอดน็อตข้างหลังเสร็จแล้วก็ขยับถอยหลังแล้วดึงออกมาเลยนะง่ายๆเลยนะมันไม่ยากนะ เดี๋ยวไปดูโช้คตัวใหม่กันนะ อันนี้เป็นหน้าตาของโช้คตัวใหม่นะ พร้อมอุปกรณ์ ก็จะมีอุปกรณ์ฐานอุปกรณ์ข้างบนอะไรเนี่ยของเขามาพร้อมเลย แต่เราคงไม่ได้ใช้นะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนแต่โช้คอย่างเดียวนะ อันนี้เป็นโช้คตัวเก่านะหน้าตาก็หน้าตาเหมือนกันแต่ว่าแค่คนละยี่ห้อนะ ใช้ด้วยกันได้นะพวกนี้ standard นะเหมือนลูกบิดอ่ะก็คือเจาะรูไว้แล้วจะใส่ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันหมดนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าคนละยี่ห้อนะ อันนี้โช้คก็จะมีเบอร์นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเบอร์อะไรบ้างนะแต่รู้สึกนะเบอร์800เบอร์1000เบอร์1,200แล้วก็มีฟานั้นหรือเปล่านะแต่ว่าสมควรที่จะเอากลางๆนะเพราะว่าการรับน้ำหนักหรือความแข็งแรง ในเรื่อง ของการรับน้ำหนักกับประตูเนี่ย อันนี้ผมเลือกเบอร์1000นะเบอร์1000มานะ ก็เอาอยู่กลางๆนะยิ่งเบอร์เยอะยิ่งดีนะเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ ก็เหมือนเก่งนะแต่ว่าไม่ได้เก่งนะนี่เป็นครั้งแรกนะ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่โช้คกันเลยง่ายๆนะใส่โช้คนะนี่ ไม่มีอะไรยากเลย ผมก็นึกว่ายากนะ เนี่ย หยิบโช้คขึ้นมานี่หยิบโช้คขึ้นมานี่ใส่เข้าไปนี่ เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยไหมเนี่ยใส่เข้าไปที่เดิมมันเนี่ย มันมีบาร์รองรับอยู่เนี่ยเสร็จแล้วก็ไขน็อตตัวหลังแล้วก็ไขน็อตตัวหน้าเนี่ยมันง่ายเลย เวลาใส่ก็เดี๋ยวไขน็อตตัวหลังก่อนเสร็จแล้วก็มาไขน็อตตัวหน้ายังไม่ต้องไขน็อตให้แน่นมากนะคาน็อตไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยขันเร่งทีเดียวนะเพราะว่าบางทีรูอาจจะตรงหรือไม่ตรงนะก็ยังไม่แน่ใจนะโอเคทำงานไม่ถนัดเลยมือเดียวนะเดี๋ยวออกมาก่อน ครับก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วไขน็อตให้แน่นนี่2ตัวนี่อีก2ตัวนะ ก็เดี๋ยวเราจะมายกประตูใส่กันเลย อ๋อปิดฝาก่อนนะลืมไปเดี๋ยวปิดฝาก่อน นี่ถ่ายเลยอย่าเพิ่งถ่ายนี่ถ่ายเลย ครับเดี๋ยวเราล็อกไว้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย ประกับตัวนี้เลย คนข้างนอกดันเข้ามานะดันให้ติด โอเค ทีนี้เราก็ มาใส่ประกับ ตัวเดิมของเราเนี่ยที่เราถอดออกมานะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเทสกันดูว่าประตูเราเป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวเปิดคาไว้ก่อนนะว่ามันเป็นยังไงกันนะ อันนี้เปิดคาไว้ ปึ๊บ ไม่มีอะไรอ่ะปิดเลยปิด ปึ๊บ นิ่มนวลนะไม่มีอะไรติดขัดนะ ก็มีอีกที่นะมีอีกที่หนึ่งนะตั้งช้าตั้งไวนะอยู่ตรงนี้นะนี่ตั้งช้าตั้งไวเนี่ยนี่เอาไขควงปากแบนแย่เข้าไปนะ ไขได้ทั้งสองรูนะทั้งซ้ายทั้งขวานะไขเล่นได้นะไม่มีปัญหานะไม่มีอะไรหลุดอะไรหล่นนะมันเป็นเพียงแค่ตั้งให้ประตูช้าประตูไวแค่นั้นเองนะโอเคเดี๋ยวมาถ้าให้ผมแนะนำวันนี้นะที่ผมเปลี่ยนนะ โชคประตูที่ผมซื้อมามันคนละยี่ห้อกับของเก่านะมันอาจจะฟิตไปนิดนึงนะใส่ยากไปนิดนึงอึกอักไปนิดนึง คำแนะนำก็คือถ้าของเพื่อนๆเสียนะประตูเสียแล้วอยากจะทำเองนะดูที่ประตูเรานะอันนี้เป็นยี่ห้อของโชคนะไม่ใช่ยี่ห้อประตูนะอันนี้เป็นยี่ห้อของโชคที่อยู่ด้านในนะถ้าของเพื่อนๆเสียดูเลยว่ามันยี่ห้ออะไรสมมุติว่าของเพื่อนๆเสียก็อ่ะดูยี่ห้อซีเกอร์ไปซื้อยี่ห้อ ซีเกอร์มาโชคยี่ห้อซีเกอร์มาจบใส่ง่ายๆเลยแต่ของผมก็อาจจะฟิตไปนิดหนึ่งนะแต่ก็เข้าได้นะแต่ทีนี้ว่า ถ้าบางคนนะอาจจะลำบากหน่อยนะ โอเควันนี้ก็ มาแนะนำการเปลี่ยนโชคประตูบานสวิงผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็ทำได้นะไม่มีอะไรยากนะทำเองได้ก็จะประหยัดเงินในกระเป๋าไปเยอะนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ